สวัสดีครับพบกับ Tumdiy ครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาติดตั้งล้อนะครับสำหรับเจ้าตัวโครงเปลของผมนะครับ ก่อนหน้านี้ผมได้ทำตัวเปล ด้วยไม้พาเลทเอาไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์ไว้ให้เพื่อนๆที่สนใจดูด้านบนนะครับผม ก็คลิกย้อนกลับไปดูกันได้นะครับ ตัวโครงเปลของผมเนี่ยมันมีน้ำหนักมากนะครับ เคลื่อนย้ายคนเดียวมันจะลำบากนะครับ ผมเลยใช้วิธีการติดตั้งล้อ ไว้กับตัวโครงเปลนะครับ เพื่อที่ว่าเวลาเคลื่อนย้ายก็จะได้สะดวกขึ้น ก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการกันเลยนะครับผม ครับเดี๋ยวเราก็มาติดตั้งตัวล้อกันเลยนะครับ จะกำหนดนะครับความสูง ตรงไม้เนี่ยจากพื้นจนถึงตรงเนี้ยผมกำหนดไว้ที่ห้านิ้วนะครับ เดี๋ยวเรามายึดน็อตกันเลยนะครับผม โอเค เรายึดน็อตไว้แล้วนะครับ เรายึดน็อตไว้ทั้งหมดหกตัวนะครับ ก็เพื่อความแข็งแรงนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะล้อมาใส่แบบนี้นะครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมขันน็อตแบบหลวมๆก่อน โอเค ได้ลักษณะแบบนี้นะครับ วิธีการใช้งานนะครับ ถ้าเกิดอย่างเงี้ย มันก็ยังเลื่อนไม่ได้นะครับ เราก็ทำการเหยียบนะครับ แล้วกดมันลง มันก็จะทำให้ มีช่องว่างตรงนี้ครับ มันก็จะเลื่อนได้ อ่า ลักษณะการทำงานของล้อมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราติดให้ครบทั้งสี่ด้านกันเลยนะครับ สี่มุมนะครับ เพื่อความแข็งแรง ยกขึ้น วางลง เราก็ติดตั้งล้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งสี่ด้าน อ่า ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ เดี๋ยวเรามาใช้ลองใช้กันนะครับผม ก็คือง่ายๆครับ จะใช้ มือดันลงไป ทั้งสี่ล้อเลยนะครับ อ่า แล้วเราก็สามารถเลื่อน ได้แบบง่ายๆสบายๆเลยนะครับผม โอเค อันนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับการ ติดตั้งล้อนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการติดล้อให้กับโครงเปลของเรานะครับ เวลาเราจะเคลื่อนย้ายก็จะได้สะดวกขึ้นนะครับ ถ้าเกิดนะครับเพื่อนๆนะครับถูกใจคลิปแบบนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย วันนี้ผม Tumdiy ลาทุกท่านไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ